รีวิว Gaming Notebook การ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ตัวแรกมาพร้อมกับ ซี พี ยู AMD Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ศูนย์ เอช ราคาแค่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จะมีส่วนของตัวสเปค ผลการทดสอบแล้วก็ดีไซน์เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อเลย การมาของ ASUS ROG Strix G สิบห้า ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการต่อยอดนะครับ จากรุ่นก่อนหน้าที่จะมีในส่วนของตัวสเปคเนี่ยให้เลือกไม่ค่อยหลากหลายนักนะครับ แต่ว่ามาถึงในตัวนี้ตอนนี้นะครับ ได้มีในส่วนของตัวสเปคเริ่มต้นที่ราคาถือว่าถูกแล้วก็คุ้มมากๆเลย มาพร้อมกับดีไซน์นะครับ ตามสไตล์ของ ROG เลย เรื่องของความสวยงามนะครับ ความพรีเมียม ไฟ อาร์ จี บี จัดเต็มทั้งตัว Surround Light Bar ทั้งตัวคีย์บอร์ดนะครับ เรื่องของตัวชุดระบายความร้อนอีกด้วย แล้วก็มาพร้อมกับตัวสเปคใหม่ล่าสุดเลยก็คือการ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ที่ต้องบอกว่ามีความแรง มีความลื่นเนี่ยมากกว่า RTX สองศูนย์หกศูนย์ เสียอีกนะครับ แต่ว่าได้เรื่องของราคาที่คุ้มค่ามากๆ จับคู่มากับตัว ซี พี ยู นะครับ AMD Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ศูนย์ เอช นะครับ เป็นสถาปัตยกรรมนะครับ Zen สาม ตัวใหม่ล่าสุดเลยที่แรงขึ้นแล้วก็ร้อนน้อยกว่าเดิมอีกด้วย ทำให้ สอง อย่างนี้นะครับ จับคู่มาในโน้ตบุ๊กเกมมิ่งเครื่องนี้มีประสบการณ์ใช้งานที่ดีมากๆเลย ในส่วนของตัวแรมเองก็ขนาด สิบหก กิกนะครับ SSD ห้าหนึ่งสอง ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบมากๆ หน้าจอเองก็เป็นขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ Full เอช ดี ไอ พี เอส หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ก็ถือว่ามีความลื่นไหลใช้งานได้เป็นอย่างดี การเชื่อมต่อก็ถือว่าครบครันเลยนะครับ ทั้งตัว Wi-Fi หก เอ เอ็กซ์ แล้วก็เป็น Bluetooth ห้าจุดศูนย์ อีกด้วย ได้ Windows สิบ Home แท้ใช้งานได้ทันที แล้วก็ประกันเนี่ยเป็นแบบ สาม ปีนะครับ On Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้าน และใน หนึ่ง ปีแรกเนี่ยก็จะมี Perfect Warranty หรือว่าประกันอุบัติเหตุอีกด้วย ซึ่งเมื่อเทียบกับราคาค่าตัวแล้วนะครับ อยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งเนี่ยที่น่าซื้อมากๆ เมื่อเทียบกับสเปคใหม่ล่าสุด แล้วก็ราคาที่ไม่สูงจนเกินไปนักนะครับ จุดเด่นของ ASUS ROG Strix G สิบห้า นะครับ ก็ถือว่ามีความเหนือชั้นมากกว่าในส่วนของตัว TUF Gaming เอ สิบห้า หลายๆส่วนเลย เรื่องของดีไซน์ก็ต้องรอว่าดูเป็น gaming gamer ที่ให้ความพรีเมียมมากกว่านั่นเองนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวฟีเจอร์เรื่องของการระบายความร้อนนะครับ มาพร้อมกับ Liquid Metal ทำให้อุณหภูมิในการใช้งานเนี่ยมีความเย็นมากกว่านะครับ แล้วก็มาพร้อมกับพัดลม สอง ตัวขนาด สิบสอง โวลต์นะครับ แปดสิบสาม ใบพัดแบบพิเศษนะครับ ทำให้สามารถรีดความร้อนออกจากตัวเครื่องได้เป็นอย่างดีอีกด้วย แล้วก็มาพร้อมกับในส่วนของตัวไฟนะครับ อาร์ จี บี ทั้งตัวไฟคีย์บอร์ดนะครับ เป็นแบบ สี่ โซนเลยอ่าแล้วก็สามารถปรับแต่งได้มาทาง Aura Sync นะครับ ในส่วนของตัวด้านหน้าเองนะครับ ก็จะเป็นแบบ Surround Light Bar อาร์ จี บี ในส่วนนี้ก็ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมีความสวยงามนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ชอบความ อาร์ จี บี เนี่ยต้องถูกใจอย่างแน่นอนเลยสำหรับน้ำหนักของตัวเครื่องนะครับ ตามสเปคเลยเนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ สองจุดสาม กิโลกรัม แต่เมื่อเราชั่งจริงๆแล้วนะครับ น้ำหนักตัวเนี้ยไม่ถึง สองจุดหนึ่ง กิโลกรัมไม่ซ้ำนะครับ ก็ถือว่าเป็น Gaming Notebook ขนาดหน้าจอ สิบห้า นิ้วที่เบาตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ ในส่วนอื่นนะครับสำหรับดีไซน์กอแบบก็ถือว่าให้ความจริงจังระดับ e-sport ที่มากกว่านะครับ เพราะว่าฝาหลังเองเนี่ยเป็นแบบโลหะนะครับ แล้วก็มีความเป็น ROG หรือว่า Republic of Gamer เนี่ยอย่างจัดเต็มเลยสำหรับโลโก้ ROG ด้านหลังนะครับ นอกเหนือจากความสวยงามแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของตัวไฟด้วย เมื่อเราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ก็จะมีไฟสีขาวติดมาด้วย แล้วก็เมื่อเราปิดเครื่องก็จะดับลงไป ในส่วนนี้จะเป็นตัวโลโก้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยนะครับเป็นแบบสองโซนด้วยกัน โซนตรงนี้เห็นเป็นจุดเล็กๆเนี่ยจะมีคำว่า ROG เนี่ยกระจายอยู่ทั่วเลยนะครับ เลื่อนลงมาหน่อยนะครับ ขอบตัวเครื่องด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบยื่นออกไปนะครับ มีคำว่า ROG อยู่อีกหนึ่งจุดด้วยกัน ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวชุดระบายความร้อนนะครับ เป็นแบบระบายความร้อนแบบสามมิติเลย ไม่ใช่เป่าออกแค่ทางด้านหลังนะครับ แต่ว่าด้านบนเองนะครับก็สามารถระบายความร้อนเองด้วย เพราะว่ามีในส่วนของตัวช่องระบายความร้อนเล็กๆนั่นเอง ด้านหลังนะครับเราก็จะพบกับช่องระบายความร้อนสองช่องนะครับ มีฟินสีดำ มีเรื่องของระบบไล่ฝุ่นอัตโนมัติอีกด้วย และก็จะมีเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อ แล้วก็จะเห็นเรื่องของตัวดีไซน์นะครับที่แบบสี two-tone เอง สีเทานะครับ Eclipse Grey สลับแซมกับสีดำในบางส่วนนะครับ แล้วก็นี่คือด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีเรื่องของช่องระบายความร้อนอีกหนึ่งจุดนะครับ สลับด้านขวา ด้านซ้ายก็จะมีอยู่อีกหนึ่งจุดด้วยกัน รวมกันเป็น สี่ จุดนะครับในส่วนนี้ แล้วก็ด้านล่างเองก็จะเป็นเรื่องของช่องดูดลมเย็นขนาดใหญ่เข้าไปนะครับ ต้องเล่าว่านะครับ ROG เครื่องนี้เขาดีไซน์เนี่ยสวยงาม แม้แต่ฐานล่างเนี่ยก็ยังมีรายละเอียดเรื่องของ ROG แบบจัดเต็มเลยนะครับ นี่เห็นไหมมียางรองนะครับ มีเรื่องของ detail ต่างๆเนี่ยมากมายเลย เฮ้ย สวยงามนะครับ ถือว่า ASUS เนี่ยเขาจริงจังในส่วนของตัวซีรีส์ ROG Strix นี้จริงๆ มีลำโพงนะครับ ซ้ายและขวานะครับ ขนาด สี่ วัตต์ สอง ตัวด้วยกัน ให้เสียงดัง เสียงดีใช้ได้เลย แล้วก็ทำงานร่วมกับระบบเสียง Dolby Atmos อีกด้วย สามารถจำลองเสียงสามมิติได้อีกด้วยนะครับ ในส่วนนี้มาดูที่ด้านหน้าของตัวเครื่องกันต่อดีกว่านะครับ เราก็จะพบกับขอบหน้าจอที่บางเฉียบเลยนะครับ จะเห็นว่าด้านซ้าย ด้านขวา ด้านบนเนี่ยบางมากๆ บางจนกระทั่งไม่มีกล้องเว็บแคมติดตั้งเอาไว้อยู่นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งข้อสังเกตของตัว ROG Strix รุ่นนี้นั่นเอง แล้วก็จะเห็นถึงนะครับ สเปคของตัว Ryzen ห้า ตัวนี้ทำงานแบบ หก core เอง แล้วก็ สิบสอง thread นะครับ ถัดมาด้านนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัว ROG Strix อีก หนึ่ง จุดด้วยกัน บานพับนะครับก็จะเป็นแบบ สอง แกนนะขนาดใหญ่เลย ก็สามารถกางได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณนะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า องศาด้วยกัน ก็ถือว่าโอเคนะ ใช้งานได้อยู่นะครับ ดูแล้วก็หนืดมือมั่นคงแข็งแรงเป็นอย่างดีสำหรับดีไซน์ด้านในตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีความใกล้เคียงกับด้านนอกก็คือเป็นแบบสองโซนเช่นเดียวกันนะครับ จะเห็นถึงไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะการทำงานอยู่นะครับ ซึ่งไม่ว่าจะปิดฝาหรือว่าเปิดฝาเราก็จะเห็น ถัดลงมาก็จะเป็นเรื่องของตัวชุดคีย์บอร์ดนะครับ เป็นแบบ อาร์ จี บี นะครับ แบบ สี่ โซนด้วยกัน ซึ่งเราสามารถปรับแต่งไฟได้เนี่ยตาม preset ต่างๆ นั่นเอง ด้านบนเองก็จะเป็นในส่วนตัวปุ่ม Hotkey นะครับ เรียกว่าสามารถลดเสียง เพิ่มเสียง ปิดไมค์ ปรับเรื่องของตัวระบบระบายความร้อนนะครับ แล้วก็สามารถเรียกซอฟต์แวร์ Armoury Crate ออกมาได้อีกด้วย ผ่านทางปุ่มนี้ปุ่มเดียวเลย แล้วก็ในส่วนของตัวปุ่มคีย์บอร์ดนะครับ ก็ถือว่าสามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีตามสไตล์ของ Gaming Notebook นะครับ มีเรื่องของตัว N-Key Rover นะครับ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดเองเนี่ยสามารถใช้งานนะครับได้ทนทานสูงสุดถึง ยี่สิบ ล้านครั้งด้วยกัน ก็ถือว่าทนขนาดที่ใช้จนแบบมือกุดนะนะครับ ไม่พังเลยแล้วกัน ในส่วนของแต่ละปุ่มเองนะครับ ก็จะเป็นแบบขอบโปร่งแสง ทำให้ไฟ อาร์ จี บี เนี่ยที่ลออกมามีความสวยงามมากกว่าคีย์บอร์ดทั่วไป แล้วก็ตัวปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี เนี่ยตัวนี้จะเป็นไฮไลท์นะครับ คือจะเป็นปุ่มแบบสีขาวที่โดดเด่นกว่าปุ่มอื่นอีกด้วย ในการเปลี่ยนสีไฟคีย์บอร์ดนะครับ ตามโปรไฟล์ต่างๆเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้ง่ายมากๆเลยนะครับ เพียงแค่กดฟังก์ชัน N บวกกับ Aura ตัวปุ่ม เอฟ สี่ นะครับ ตัวไฟเองก็จะสามารถปรับโปรไฟล์ได้แล้วนะครับ เป็น Static นะครับ เป็น Rainbow นะครับ เป็น Color Cycle ก็ได้นะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายแล้วก็สวยงามน่าใช้จริงๆ ด้านข้างตัวเครื่องนะครับ เราก็จะพบกับนะครับปุ่ม Hotkey ต่างๆ อีกเช่นเดียวกัน สามารถใช้งานควบคุมความบันเทิงต่างๆนะครับ อย่างเช่น Play Pause หรือว่า Stop หรือว่าไปข้างหน้าไปข้างหลังนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ มุมขวาของตัวคีย์บอร์ดก็จะเป็นปุ่ม Power ตามสไตล์ของ ROG นั่นเอง ถัดลงมานะครับก็จะพบกับ touchpad ขนาดใหญ่นะครับ ถือว่าเป็น touchpad ที่ใหญ่โตนะครับมากกว่าหลายรุ่นเลยนะครับที่เป็น Gaming Notebook ด้วยกัน ดีไซน์แบบซ่อนปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวา แต่เราก็สามารถใช้งานนะครับแบบ Multi Gesture สอง นิ้ว สาม นิ้ว สี่ นิ้วได้เป็นอย่างดีเลย ก็ถือว่าค่อนข้างใส่ใจแล้วก็ให้รายละเอียดที่ดีนะครับสำหรับตัว Touchpad เอง แล้วก็ในการใช้งานจริงๆเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามีความแม่นยำสูงจริงๆ ในส่วนของตัวสติ๊กเกอร์นะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับ AMD Ryzen ห้า การ์ดจอ RTX นะครับตัวใหม่ล่าสุด อันนี้แอบใช้ไว้หนึ่งนะครับ น่าจะรีบจัดเลยก็คือแปะสติ๊กเกอร์ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับจากโรงงาน แซวแซวถัดลงมาก็จะเป็นนะครับ Perfect Warranty หรือว่าประกันอุบัติเหตุนั่นเองนะครับ ถัดมามุมนี้ก็จะเป็นของตัว Wi-Fi หก เอ เอ็กซ์ นะครับที่ติดมาให้กับตัวเครื่องอย่างที่บอกไปแล้วนั่นเองสำหรับรายละเอียดอื่นๆนะครับ ด้านหน้าของขอบด้านบนเนี่ยก็จะทำพื้นที่ยื่นออกมาทำให้เราเนี่ยสามารถเปิดฝาได้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็ตัวขอบตัวเครื่องข้างๆนะครับ เราก็เห็นว่าจะเป็นสีสันแบบ two-tone นะครับ ก็จะเป็นขอบแบบโลหะ cover ทั้งหมดเลย กินพื้นที่ในส่วนตัวขอบพลาสติกด้านในมาด้วยอ่ามาดูที่พอร์ตเชื่อมต่อกันดีกว่านะครับ ขอเริ่มจากด้านหลังกันก่อนนะครับ เพราะว่าค่อนข้างเยอะนะครับ จะเป็น ยู เอส บี นะครับ สามจุดสอง Type A หนึ่ง ช่องนะครับ ถัดมาก็จะเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Type C หนึ่ง ช่อง ซึ่งรองรับการโอนถ่ายข้อมูล และก็ยังรองรับการชาร์จไฟนะครับผ่านทางมาตรฐาน พี ดี อีกด้วย เรียกได้ว่าถ้าใครมีอะแดปเตอร์ พี ดี นะครับหรือว่า Power Bank พี ดี เนี่ยก็สามารถใช้งานชาร์จผ่านทาง Type C นี้ได้เลย ต่อมาก็เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ สองจุดศูนย์ ไว้เชื่อมต่อกับหน้าจอทีวี ถัดมาก็เป็น LAN อาร์ เจ สี่สิบห้า แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวช่องต่ออะแดปเตอร์ อีกฝั่งหนึ่งนะครับเราก็จะพบกับนะครับ ยู เอส บี สองจุดสอง Type A สอง ช่องติดกันครับในส่วนนี้ และถัดมาก็จะเป็นนะครับช่องต่อหูฟังและไมค์แบบ สามจุดห้า มิลลิเมตร อีกฝั่งหนึ่ง ตอบว่าโล้นๆไม่มีอะไรนะครับ ก็ยังน่าเสียดายอยู่ที่ไม่มีช่องเสียบ เอส ดี Card Reader อ่าถ้ามีแล้วก็จะ perfect มากๆเลย เอาละครับสำหรับดีไซน์รวมก็ต้องบอกว่าส่วนตัวนะ ถูกใจ AdminPong มากๆ เพราะว่าดีไซน์เนี่ยเขาให้ความเป็นเกมเมอร์จัดเต็มอย่างดีในราคาที่ต้องบอกว่าไม่แพงเลยเมื่อเทียบกับฟีเจอร์ที่ได้ราคานะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังน่าเสียดายเหมือนเดิมก็คือเรื่องของตัวกล้องเว็บแคมซึ่งถ้าใครต้องการจะใช้งานเนี่ยจะต้องไปหามาเพิ่มเองนะครับดีไซน์ด้านในของ ASUS ROG Strix G สิบห้า ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่างานประกอบเรียบร้อยดีมากๆเลยตั้งแต่ ฝาล่างตัวนี้นะครับ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะ เพราะว่ามันมีสายแพรเนี่ยเชื่อมต่อกับไฟ แอล อี ดี ด้านหน้าอยู่ ฉะนั้นแล้วในการแกะเนี่ยต้อง ค่อยๆแกะออกมาแล้วก็พลิกฝามาแบบนี้นะ เพราะว่าการถอดสายแพรออกเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีเรื่องของประกันที่หลุดออกมาได้นั่นเอง เอาล่ะมาดูกันต่อนะครับสำหรับชุดระบายความร้อนอ่ามาพร้อมกับพัดลมสองตัวขนาดใหญ่ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ เป่าออกทางด้านหลังนะครับสองช่องด้านข้างอีกสองช่อง รวมเป็นสี่ช่องนะครับ มีระบบเรื่องของ anti dust ด้วยคือไล่ฝุ่นอัตโนมัติตรงช่องนี้อ่าก็ถือว่าใส่ใจทุกรายละเอียดเลย มาพร้อมกับตัว Liquid Metal นะครับ ช่วยระบายความร้อนนั่นเองสำหรับตัว Heat Pipe เองนะครับ ก็จัดเต็มนะครับ ดูสิมีกี่เส้นเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ เส้นนะครับ ก็ถือว่าพาดผ่านเนี่ย cover ในส่วนของตัว ซี พี ยู แล้วก็ตัว จี พี ยู อยู่นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวเพจโลหะเนี่ยทับซ้อนอีกทีนึงด้วย งานดีจริงๆ อันนี้ยอมรับเลยนะครับ ในส่วนนี้ อื่นๆนะครับ เราก็จะพบกับตัว แรม นะครับ มาพร้อมกับขนาด สิบหก กิกนะครับ หนึ่ง ตัวด้วยกัน รองรับการอัปเกรดนะครับ อีก หนึ่ง ตัวทันทีเลยนะครับ ให้เป็น สิบหก บวก สิบหก ก็คือ สามสิบสอง นะครับ หรือว่าจะอัปเกรดนะครับ เป็น สามสิบสอง บวก สามสิบสอง เป็น หกสิบสี่ ก็ได้นะครับ ถัดมานะครับ เราก็จะพบกับตัว Solid นะครับ เอส เอส ดี เอ็ม พอยต์ ทู นะครับ NVMe ซี อี นะครับ ตัว Gen สาม นะครับ หนึ่ง ตัวด้วยกัน ตัวนี้ความจุ ห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์ นะครับ แล้วก็รองรับการอัปเกรดนะครับ อีก หนึ่ง ตัวทันทีอีกด้วย เป็นแบบวางคู่กันเลยเนาะ ไม่ได้วางแบบคนละฝั่งคนละฝาเหมือนกับตัว TUF Gaming นั่นเอง แอบแซวแอบแซวรุ่นน้องนะครับ แอบแซวตัวซีรีส์น้องนะครับ อื่นๆนะครับ ก็ถือว่าแบตเตอรี่มีขนาดใหญ่ประมาณนึง ซึ่งจะใช้งานได้นานแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวรอผลการทดสอบกันได้เลย ลำโพงซ้ายและขวาขนาดใหญ่ประมาณนึงเช่นเดียวกัน เป็นแบบ Joist นะครับ ตามยุคสมัยเลย สามารถขยับเขยื้อนได้ เสียงเนี่ยก็เลยดี ก็เลยดัง แล้วก็มีรายละเอียดค่อนข้างชัดเจนทีเดียว เอาละครับ ดีไซน์ด้านในก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน มาดูในส่วนของตัวสเปคเจาะลึกกันนะครับ ตัว ซี พี ยู เองเนี่ยใช้เป็น AMD Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ศูนย์ เอช นะครับ ทำงานแบบ หก core สิบสอง thread นะครับ ที่ความเร็ว สามจุดสาม ถึง สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ด้วยกัน ก็เรียกได้ว่านะครับเป็นการต่อยอดมาจากรุ่นก่อนหน้านั้น แล้วก็ตัวนี้เป็นสถาปัตยกรรม Zen สาม นะครับ ในส่วนของตัวหน่วยความจำ แรมเองนะครับ ก็มาพร้อมกับขนาด สิบหก กิกะไบต์ บัส สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ เป็นแบบ หนึ่ง แถวนะครับ Single Channel แล้วก็รองรับการอัปเกรดอีก หนึ่งแถวทันทีเลย ก็ถือว่าให้แรมมาเพียงพอต่อการใช้งานทันทีนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปอัปเกรดแต่อย่างใด แต่ว่าถ้าใครอยากอัพเพิ่มก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ ถัดมานะสำหรับในส่วนของตัวการ์ดจอ on chip นะครับ ตัวนี้ก็ติดมากับตัว Ryzen ห้า ตัวนี้ก็คือเป็น AMD Radeon เจ็ด นะครับ ทำงานอยู่ที่ความเร็ว หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ด้วยกัน และก็ยังมาพร้อมกับตัวการ์ดจอแยกตัวใหม่ล่าสุดนะครับ อย่าง NVIDIA GeForce RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ก็ถือว่ามาทดแทนในส่วนของตัวการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ สิบหก Series ทั้งหมดเลย มาพร้อมกับความแรงที่เทียบเท่ากับตัว RTX สองศูนย์หกศูนย์ นะครับ แล้วก็เราเช็คสเปคเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็น Max P นะครับ ไม่ใช่ Max Q แต่ว่าทาง ASUS ROG เองเนี่ยก็มีการ โอ ซี นะครับ ผ่านทาง ROG Boost นะครับทำให้มี clock เนี่ยมีความแรงเพิ่มขึ้นไปอีกเล็กน้อยด้วยกันสำหรับผลการทดสอบนะครับที่เราใช้งานออกมาแล้วนะครับทั้งตัวโปรแกรมนะครับหรือว่าในส่วนของการเล่นเกมจริงๆเนี่ยคะแนนเนี่ยก็ถือว่ามีความน่าสนใจมากๆเลยนะครับ เริ่มจากตัว พี ซี Mark สิบ ก็แล้วกันนะครับ คะแนนเนี่ยอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนน ก็ถือว่าเป็นคะแนนที่ค่อนข้างสูงนะครับ เมื่อเทียบกับตัวสเปค และก็ตัวราคาที่เราจ่ายนะครับ ก็ถือว่าแรงคุ้มมากๆเลยทีเดียว ถัดมานะครับตัวโปรแกรม ทรี ดี Mark นะครับ สกอร์เนี่ยคะแนนเนี่ยอยู่ที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบ คะแนนด้วยกันนะครับ แล้วเราก็ดูเกม performance ของเขานะครับ เขาบอกว่า Apex Legends เนี่ยเราปรับ Full เอช ดี Ultra เนี่ย frame rate เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บวกทีเดียว ต่อมาสำหรับการเล่นเกมจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเกม อาร์ อี สาม จี ที เอ ห้า Battlefield ห้า นะครับ Far Cry ห้า ซึ่งเป็นเกมออฟไลน์ที่กินสเปค รวมถึงเกมออนไลน์นะครับ อย่างตัว พับจี Dota ทู Overwatch เนี่ยก็ถือว่า frame rate เนี่ยถือว่าลื่นไหลมากๆเลยนะครับ เริ่มจากตัว อาร์ อี สาม ก่อนกันแล้วกันนะครับ เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ หกสิบหก นะครับ จี ที เอ ห้า นะครับ แปดสิบสอง Battlefield ห้า หกสิบสอง Far Cry ห้า หกสิบสี่ พับ จี เจ็ดสิบห้า Dota ทู หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ แล้วก็ Overwatch นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ แน่นอนว่าทุกเกมเนี่ยเราปรับเป็น Best Setting นะครับ แล้วก็ปรับเป็น Full เอช ดี ตาม Native ของตัวหน้าจอเลย ถัดมานะครับสำหรับตัว SSD นะครับ ความเร็วในการอ่านและก็ในการเขียนนะครับ ก็ถือว่าแรงเป็นอย่างดีเลยสำหรับความเร็วในการอ่านนะครับจะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ด เมกะไบต์ต่อวินาที ส่วนความเร็วในการเขียนนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันหก หกร้อยยี่สิบสี่ เมกะไบต์ต่อวินาที ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วลื่นใช้ได้นะครับ แต่ว่าอาจจะเขียนน้อยกว่าปกตินิดนึงก็แล้วกัน แต่ว่าถือว่าใช้ได้แล้วครับสำหรับความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อเราใช้งานหนักๆ ต่อเนื่องยาวนานทั้งตัว Benchmark แล้วก็เล่นเกมนะครับ ความร้อนตัว ซี พี ยู นะครับร้อนสุดเลยจะอยู่ที่ แปดสิบแปด องศาเซลเซียส ซึ่งถือว่าเย็นมากๆสมกับการที่มีการติดตั้งเรื่องของตัวชุดระบายความร้อนนะครับ แล้วก็เรื่องของตัว Liquid Metal อีกด้วยสำหรับตัวการ์ดจอเองนะครับ RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับ ใช้งานร้อนที่สุดเลยสำหรับตัว Hotspot เนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบเก้า ส่วนถ้า จี พี ยู หลักๆทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า ส่วนตัวก็ถือว่าค่อนข้างเย็นนะครับ แล้วก็ไม่ได้รบกวนการใช้งานแต่อย่างใด ในการเล่นเกมหรือว่าในการทำงานก็มีความนิ่ง ไม่มีอาการหน่วงให้เห็นเลยสำหรับแบตเตอรี่นะครับ เราก็ทดสอบนะครับ ปรับเป็น power saver mode นะครับ ถอดอะแดปเตอร์ออก ปิดไฟ อาร์ จี บี ทั้งหมดเลยนะครับ ลดแสง ลดเสียงลงมาเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ เปิด YouTube ผ่านทาง Microsoft Edge นะครับ สามารถใช้งานได้ยาวนานประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงครึ่งด้วยกัน ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งนะครับที่สามารถใช้แบตเตอรี่ได้ยาวนานตลอดทั้งวันแน่นอน หรือว่าถ้าใครจะชาร์จไฟผ่านทาง Type C ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ปิดท้ายนะครับในส่วนของตัวหน้าจอ ตัวนี้เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ แต่ว่าจากการทดสอบใช้งานจริงแล้วนะครับ ผ่านตัว Spyder Elite ห้า ค่าขอบเขตสีเนี่ยจะอยู่ที่นะครับ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอส อาร์ จี บี แล้วก็ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ Adobe อาร์ จี บี ก็ถือว่าเป็นหน้าจอ ไอ พี เอส เกรดกลางๆนะครับ ไม่ได้สูงเหมือนกับตัวสเปคที่เป็น ไอ พี เอส สามร้อย เฮิรตซ์ เหมือนตัวรุ่นพี่ที่เป็นตัว Ryzen เก้า นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อสังเกตอีกหนึ่งอย่างก็แล้วกัน ในส่วนของตัวซอฟต์แวร์นะครับ หลักๆแล้วก็มาพร้อมกับตัว Armoury Crate ที่เราเนี่ยสามารถปรับแต่งปรับโหมดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Windows Silent Performance Turbo หรือว่า Manual และก็ยังสามารถ Monitoring นะครับ ว่าตอนนี้ตัวเครื่องเนี่ยใช้งานความเร็ว clock เท่าไหร่ ความร้อนเท่าไหร่อีกด้วยนะครับ แล้วก็เราสามารถปรับ Hotkey ต่างๆ ได้ ปรับไฟคีย์บอร์ดได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นซอฟต์แวร์ Utility ที่ปรับแต่งได้ค่อนข้างครบครันทีเดียว นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ยังมาพร้อมกับในส่วนของตัว My ASUS อีกด้วย ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถเช็คสถานะนะครับ เรื่องของระยะเวลาการรับประกันนะครับ รวมไปถึงแบตเตอรี่ รวมไปถึงสุขภาพของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ในการอัปเดต Windows ซอฟต์แวร์ต่างๆ แล้วก็ driver ผ่านทางตัว My ASUS อีกด้วยนะครับ สรุปรีวิวนะครับสำหรับ ASUS ROG Strix G สิบห้า ตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าดีแทบทุกอย่างเลยถูกใจ AdminPong มากๆ ทั้งตัวสเปคที่เป็นตัว Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ เอช นะครับ การ์ดจอ RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ที่คุ้มค่ากับการรอคอยมากเลยเมื่อเทียบกับความแรงความลื่นกับราคาค่าตัวแค่ สามห หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเรียกได้ว่านะครับถ้าใครกำลังมองหาโน้ตบุ๊ก gaming ที่อารมณ์เนี่ยแบบ e-sport จัดเต็มนะครับ ROG Strix ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน ส่วนข้อสังเกตก็อาจจะมีแค่เล็กน้อยนะครับ ถือว่ามองข้ามไปได้คือตัวเว็บแคมตัวนี้ไม่มีเช่นเดิมนะครับ เพราะว่ามันดีไซน์เหมือนเดิมนั่นเอง แล้วก็เรื่องของตัวหน้าจอเองนะครับ ตัวนี้เป็นสเปค หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ จะเห็นว่ามีค่าขอบเขตสี เอส อาร์ จี บี เนี่ยที่น้อยกว่าสเปคที่เป็น สามร้อย เฮิร์ตซ์ อย่างตัว Strix G สิบห้า รุ่นพี่นะครับ ก็ถือว่าถ้าใครนะครับ ไม่ได้ติดอะไรมากมาย เรื่องของตัวหน้าจอก็ถือว่าน่าซื้อมากๆเลย เอาละครับเพื่อนๆนะครับ ดูรีวิว ASUS ROG Strix G สิบห้า ตัวนี้แล้วนะครับ ชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหน หาซื้อได้หรือเปล่าเนี่ยมาบอก AdminPong กันหน่อยก็แล้วกันนะครับ แต่บอกเลยว่าน่าซื้อจริงกับงบ สามหมื่น บาทต้นๆ ก็อาจจะมีสเปคเพิ่มเติมมากกว่านี้อีกนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นสเปคเริ่มต้นนั่นเองที่เป็น Ryzen ห้า ไว้พบเจอวิดีโอรีวิวตัวใหม่กันคราวหน้านะครับ AdminPong ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ